กาดงามงาม ใครจะเอาก็ต้องสั่งนะคะ จะได้เก็บไปให้ ผักกาด บางคนเขาบอกว่ามันขม มันนี่ชอบกินผักกาดแบบนี้ ผักกาดปลอดสารค่ะ วันนี้จะไปผัดใส่ไข่ค่ะ มังสวิรัติค่ะ วันนี้กินมังนะคะ บางคนเขาเอาไปดองอ่ะ เอาไปทำหมักไว้สักคืน แล้วก็มาแกงใส่ปลา ปลาดุกย่างอ่ะ อย่างอร่อยเลย ใส่ข่าเยอะๆ อร่อยมาก โอ้ย เก็บแป๊บเดียวได้ตั้งเยอะ ปลอดสารค่ะ ปลอดสารมีเยอะแยะเลยนะคะ เยอะเลย เยอะ เนี่ย ปลอดสารค่ะ ไม่เคยฉีดยาค่ะ นี่มะเขือ มะเขือคืนเนี่ย เยอะเลย ยังไม่ว่างเก็บ พริกก็เพียบ โอ้ย